โดยในปัจจุบันนี้สอปป,อปอเลาวเดิมทดสอบความพร้อมในการหับหนักทองเที่ยวแล้วโดยการทดสอบหับหนักทองเที่ยวในครั้งนี้แมนอยู่ที่สนามบินสากลวัดไตยอยู่ที่นครดวงเวียงจันทน์นั่นเองซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้จะเป็นแนวใดขออ่อยนี้จะมาอ่านสุดุธานฟังโดยในเมื่อวันที่สามสิเดือนธันวาปีสองพัอสกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรม และท่องเที่ยวห่วมกรับกระท่วงสาธารณาสุขเจ้าหน้าที่ตำรวจกวดคนเขาเมืองได้ฝึกแอบตัวจริงในการต้อนหับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเขามาท่องเที่ยวในเขตท่องเที่ยวสีเขียวซึ่งได้จัดขืนอยู่ที่สนามบินสากลวัดไตยทานอุ่นท่วงขาวพันห้องนัทมนตีกระซ่วงแถลงข่าววัฒนธรรม และท่องเที่ยวไ้หูว่าการฝึกซ้อมในครั้งนี้เพื่อเบิงความพร้อมของทุกคขแนงการโดยเฉพาะการกวดค้นเขาออกเมืองของเจ้าหน้าที่คะแนงการต่างๆซึ่งกระทรวงการต่างประเทศมีความพร้อมในการออกวีซา่ากระทรวงสาธารณาสุขมีความพร้อมในการกวดและหักษาสุขภาพของนักท่องเที่ยว และคะแนนการทีเกี่ยวของอื่นๆเติมอีกการฝึกซ้อมขันตอนหับหนักท่องเที่ยวเมื่อนักท่องเที่ยวมาถึงโฮงแฮมขันตอนในกรณีนักท่องเที่ยวมีพ้นกวดออกมาเป็นบวกและขันตอนอื่นๆเพื่อสร้างความมั่นใจให้หนักท่องเที่ยวพร้อมเดียวกันนั้นยังเน้เน้นนักให้แต่ละแขวงฝึกอบพมพนักงานล่านบริการ ที่เกี่ยวของไฮไลทตามเงือนไขรที่รัฐบาลว่างออกโดยจะทดสอบเปิดสามแขวงก่อนคือนครดวงเวียงจันทร์ดวงผาบางและเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์ย้อนว่าสามแขวงนี้ได้หับความนิยมจากหนักทองเที่ยวลร้โดยให้หนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นคณะ และปฏิบัติตามรายการที่กำหนดไว้เท่านั้นเขตท่องเที่ยวสีเขียวแมนเขตท่องเที่ยวปลอดจากพญาธิโควิสิ้ือมีพญาธิน้อยเป็นเขตที่มีการท่องเที่ยวขายายตัวสูงของประเทศเฮาเซ่งอันนี่ก็เป็นเนื้อในทั้งหมดของการเกียมเปิดทับนักท่องเที่ยวของสาปปล่าวอยู่ที่สนามบินสากลวัตไตเซ่งเป็นการทดสอบ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอยกอ็จะมาเพียงเท่านี้ละขอขอบใจมดทุกคนได้ที่เขามาเบิงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า